หลังเรียนถูกไหมลูกนักเรียนลองเปิดไปดูในคาบเรียนที่1ที่เรามีการทดสอบก่อนเรียนกันลองดูซิว่า คะแนนครั้งที่1กับครั้งนี้ครั้งไหนมาก อ้าวเดี๋ยวครูจะถามว่าใครที่สอบหลังเรียนได้มากยกมือขึ้น อ้าวมีหลายคนเอาปรบมือกับเพื่อนดังๆค่ะ แสดงว่าเรียนแล้วเข้าใจ นะคะอ้าวใครได้คะแนนเท่ากันทั้งก่อนเรียนและหลังเรียน อ้าวปรบมือกับเพื่อนค่ะ ถือว่าเรียนมา7 ชั่วโมงเรียนบ้างไม่เรียนบ้างสนใจบ้างไม่สนใจบ้าง ใครที่ได้น้อยกว่าทดสอบก่อนเรียนยกมือขึ้นค่ะ ยกมือสูงสูงขอมือเธอหน่อย มีอยู่2 4 6มี6คนนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องปรับปรุงตนเองนะคะในคราวต่อไปนะคะ ว่าเราจะต้องมีการพัฒนาขึ้น ไม่ใช่ยิ่งเรียนยิ่ง แย่ นะอ้าวก่อนจากการคุณครูมีรูปภาพมีคำถามมาฝากนักเรียนมากมายเพื่อเป็นการให้ความรู้ในเรื่องของ ระบบ สืบพันธุ์นะคะ ในขั้นตอนของกำเนิดทารก นักเรียนคะอะไรบ้างที่นักเรียนเห็น อะไรคะ อ้าวรังไข่ มดลูก อสุจิ ช่องคลอด ไหนอะอะไรบ้างคะอสุจิเข้าไปในรังไข่ มันเป็นไงอีกคะ ไข่เริ่มโตไข่เริ่มโตเพราะมีการผสมพันธุ์กันเกิดขึ้นเห็นไหมคะตัวอสุจิว่ายมันลูกออสเลย อ้าวครูถามว่า ทำไมจึงต้องมีอสุจินับล้านล้านตัว เพื่อผสมกับไข่เพียงใบเดียว
เพราะว่าบางตัวอาจจะอยู่ไม่ทน
เพราะว่าบางตัวอาจจะไม่ทนผู้ชายบอกว่าเป็นผู้ชายที่แข็งแรง ตอบซิอสุจิ เพราะว่าไข่ จะอยู่ไม่ทน มีคำตอบอื่นอีกไหมลูก ผู้ชายมีคำตอบอื่นไหมไหนผู้ชายแข็งแรง อดทน ครูถามว่าทำไมจึงต้องมีอสุจินับล้านล้านตัวเพื่อผสมกับไข่เพียงใบเดียวเห็นไหมคะ ผู้หญิงเราจะตกไข่เดือนละ1 ฟองใช่ไหมคะ ส่วนผู้ชายตัวอสุจิจะมีเป็นล้านล้านตัว เพื่อแหวกว่ายเนี่ยเป็นลูกออสตัวน้อยๆเนี่ยแหวกว่ายไปตามท่อรังไข่ต่างๆของผู้หญิง ทำไมต้องมีตั้งเป็นล้านล้านตัวผู้หญิงก็จะมีไข่แค่ฟองเดียว เพราะอะไรคะผู้ชาย เพราะอะไรคะทราบไหมไม่ทราบฟังนะคะคุณผู้ชายที่คุณคิดว่าแน่ เนื่องจากอสุจิส่วนใหญ่จะหลงทาง เห็นไหมหลงทางเสียอนาคต นะ ตัวอสุจิส่วนใหญ่จะหลงทาง บางตัวก็ใช้ความพยายาม ไปจนถึงมดลูกพยายามว่าย นะท่ากันเชียงบ้างท่าฟรีสไตล์บ้างแทกระดีกระดองกระแดงไปบ้าง นะเพื่อไปให้ถึง รังไข่ แต่ อสุจิตัวที่เข้าไปลึกมาก นะเพราะตัวจะต้องเข้าไปลึกๆเพื่อไปหาให้ถึงมดลูกถูกไหมคะแต่กว่าจะไปถึงมดลูกเนี่ย ไปเจออุปสรรคนั่นก็คือไปเจอ ท่อรังไข่มีกี่ท่อ ไปเจอท่อรังไข่ฝางทางอยู่สองท่อหรือสองข้าง นะซึ่งข้างเดียวเท่านั้นที่จะ นำ ตัวอสุจิตัวนี้ไปสู่รังไข่ นะสมมุติว่าเดือนนี้นะคะ ท่อรังไข่ท่อขวานะท่อขวาจะเปิดการผสมพันธุ์นะเปิดการประมูล นะอสุจิผ่านเข้าไปได้ แต่อสุจิหน้ามืด นะหน้ามืดตามมัวไปเข้าทางซ้าย จะเจอไหมจะเจอไข่ไหมลูก เพราะว่าหลงทางเสียอนาคตไปแล้วจะมีประมาณ 200-300 ตัวเท่านั้น ที่จะผ่านเข้าไปได้ นะที่จะผ่านเข้าไปได้แต่ ไข่จะผสมกับอสุจิที่โชคดีที่สุดเพียง ตัวเดียวเท่านั้น ส่วนตัวอื่นๆก็จะสลายไป นะคะเพราะนั้นจึงต้องมี อสุจิเป็น ล้านล้านตัวนะ อ้าวถามต่อไปว่าทำไมจึงเกิดลูกแฝด
เพราะว่าอสุจิเข้าไปหลายตัว
อสุจิเข้าไปหลายตัว เอาก็บอกแล้วไงเข้าไปได้แค่ตัวเดียว
เข้าไปพร้อมกันสองตัว
เข้าไปพร้อมกันสองตัว ไม่มีการฉันไปก่อนเอาไปฉันไปตัวเดียวฉันต้องเป็นหนึ่งคนเดียวเท่านั้น อสุจิติดกันติดกันยังไงลูกมันเป็นฝาอสุจิฝาแฝดติดกันไป สังเกตสิผู้หญิงจะเป็นคนตอบเพราะผู้ชายจะสบายสบาย ใช่ไหม อ้าวฟังคำตอบเฉลยนะถามว่าทำไมจึงเกิดลูกแฝด เขาบอกว่าเมื่อไข่ใบใดใบหนึ่งสมบูรณ์แล้ว นะคะมันจะหลุดออกมาจากรังไข่ แต่บางครั้งไข่จะแยกจากกันเป็นสองส่วน นั่นหมายความว่า แม่ก็จะมีลูกแฝด เราเรียกว่าแฝดแท้ เพราะเป็นทารกที่มีเพศเดียวกัน และหน้าตาคล้ายกัน แต่ถ้ามีไข่สองใบ ได้รับการผสมพร้อมๆกัน นั่นหมายความว่าเป็นแฝด เทียม แฝดปลอมหรือแฝดเทียม เด็กจะเกิดมาต่างเพศกัน และหน้าตา ไม่เหมือนกัน นะคะ อ้าว ก่อนที่จะเกิดมานักเรียนใครลูกใคร ผู้ชายนอนอยู่ที่ไหน นอนสบายเลยอยู่ในมดลูก ใช่ไหม ถามว่า ตอนนี้นักเรียนเป็นทารกถูกไหมลูก นะ อยู่ในมดลูกกี่เดือนนะณัชนนท์9 เดือนณัชนนท์อยู่ในท้องแม่กี่เดือนลูก กี่เดือน9 เดือนแน่ใจ ครูมีความคิดว่าไม่น่า9 เดือนนะณัชนนท์ อ้าวเขาบอกว่าในขณะที่นักเรียนอยู่ในท้องแม่หรืออยู่ในมดลูก นะเขาเรียกว่าทารกใช่ไหมลูกทารกนี่เขาดื่มน้ำได้ยังไงอ่ะอ้าว แม่กินลูกก็กินด้วยอย่างนั้นเหรอ ฮะ ทางสายสะดือ อ้าวทารกดื่มน้ำได้อย่างไร ทุกคนเข้าใจว่า ทางสายสะดือถูกไหมลูก พอแม่กินอะไรเราก็ ดูดตุ๊บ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  ในท้องแม่เขาบอกว่า ทารกดื่มน้ำได้โดย หลอดเลือดของแม่ นะ จะนำน้ำที่ทารกต้องการลงไปที่รก เมื่ออายุได้4 เดือนทารกก็ดื่มน้ำคร่ำที่ตัวเองแช่อยู่ แน่ในตัวของนักเรียนนะคะในมดลูกเนี่ยนักเรียนไม่ได้อยู่กับมดลูกจริงๆในนั้นมีน้ำคร่ำ นะน้ำคร่ำเป็น น้ำที่หล่อลื่นให้นักเรียนนะคะแต่ถ้านักเรียนเคยได้ยินข่าวนะคะ พ่อแม่บางคนนะคะแพ้จะคลอดน้ำคร่ำแตก แล้วลูกไม่ออกเนื้อตัวลูกก็จะแห้งผิวแห้ง น้ำคร่ำจะช่วยให้เรามีผิวที่เปียกอยู่เสมอนะแล้วน้ำคร่ำนี่สกปรกไหมนักเรียน
สกปรก
สกปรกไหม
สกปรก
สกปรกหรือไม่สกปรก ไม่สกปรกถ้าสกปรกเราจะกินได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เขาบอกว่าจริงๆแล้วนะคะน้ำคร่ำเนี่ยมันจะเปลี่ยนใหม่อยู่ตลอดเวลาทารกจึงสามารถดื่มได้โดยที่ไม่ได้รับอันตราย นะ อ้าวเมื่อดื่มน้ำไปแล้วก็ต้องปวดปัสสาวะใช่ไหม แล้วทารกปัสสาวะอย่างไรล่ะ เมื่อกี้ดื่มทางสายสะดือที่นักเรียนเข้าใจถูกไหม อ้าวแล้วจะปัสสาวะทางไหนล่ะ ออกทางสายสะดือมันก็สวนมาทางปากคุณแม่เธอสิ ฮะแสดงว่ากินทางเดียวก็ออกทางเดียวเหรอ นักเรียนยังกินทางปากออกทางก้นเลย แล้วทำไมเป็นทารกกินทางสายสะดือออกทางสายสะดือล่ะลูก
ออกมา ก้น
ฮะ
ก็เลยสะอาด
อ้าวมีคนเฉลยมีคนเฉลยผู้หญิงอีกแล้วผู้หญิงอีกแล้วเอ้าผู้หญิงเฉลย
ออกมา ท
อ้าว
างก้นนะคะ
ฉี่ตามปกติถูกไหมคะแล้วฉี่นั้นจะไปอยู่ที่ไหน
ไปอยู่ที่น้ำค่ะ
ฉี่จะอยู่ในน้ำคร่ำของเรานั่นแหละ อุ้ยตายจะอุ้ยตายทำไมเอาเฉลยต่อ
เพราะว่าเปลี่ยนน้ำข้างทุกวัน
น้ำคร่ำน้ำคร่ำไม่ใช่น้ำคลั่งเดี๋ยวเธอคลั่งเธอก่อน นะอ้าวเราไม่กับเพื่อนค่ะ เขาบอกว่าทารกก็ฉี่ตามปกตินั่นแหละฉี่ออกมาฉี่มาเสร็จก็จะกลายเป็นน้ำคร่ำถูกไหมคะน้ำคร่ำนี้ก็จะเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นน้ำคร่ำนี้สะอาดนะเป็นไงคะกินฉี่ตัวเองใช่ไหม <laughs> เพราะว่านักเรียนทารกดื่มน้ำจากน้ำ คร่ำพอฉี่ก็ฉี่ไปอยู่ในน้ำคร่ำน้ำคร่ำนะเป็นยังไงคะคร่ำนะคอควายรอเรือสระอามไม่เอกนะคะน้ำคร่ำ นะ อ้าวรู้แล้วนะฉี่อย่างไรกินอย่างไร ใช่ไหมคะฉี่อย่างไรดื่มน้ำอย่างไรแล้วกินอาหารอย่างไร ทางสายสะดือจริงเหรอ จริงหรือไม่จริง จริงเอาฟังต่อเขาบอกว่าทารกกินอาหารทางรก รกก็คือสายรกนั่นแหละไอสายสะดือนั่นแหละเนื่องจากภายในมดลูกเต็มไปด้วยเลือดของแม่ ซึ่งเป็นอาหารของทารก ความจริงแล้วนะคะเลือดของแม่ไม่ได้มีออกซิเจนเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีสิ่งที่มีประโยชน์มากมายเช่นวิตามิน น้ำตาลนะซึ่งทารกต้องการเพื่อใช้สำหรับการเจริญเติบโต เห็นไหมคะนักเรียนอยู่ในท้องกินอะไรของแม่ กินเลือด เห็นไหมนักเรียนเคยฟังเพลงค่าน้ำนมใช่ไหมคะ เลือดในอกเห็นไหมคะกลั่นออกเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกินใช่หรือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นรักไหมแม่ เป็นผู้ชายสบายสบายไม่ต้องคลอดไม่ต้องท้องไม่ต้องมีมดลูก แล้วรักใครล่ะ รักผู้หญิงหรือรักผู้ชาย รักผู้หญิงนะคะเอาละค่ะนักเรียนคะเวลาเราหมดแล้วนะคะครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในเรื่องของระบบต่างๆของร่างกายนะคะนักเรียนคงจะดูแล รักษาระบบต่างๆให้ดีนะคะเพื่อที่ร่างกายเราจะได้ แข็งแรงเราจะดูแลรักษาอย่างไร ดูแลรักษาระบบต่างๆอย่างไร ออกกำลังกายทุกวันเป็นขั้นพื้นฐานเลยรับประทานอาหารที่มี ประโยชน์ ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้ว พัก ผ่อนให้เพียงพอนะคะและระบบการทำงานต่างๆของนักเรียนจะอยู่กับนักเรียนไปตลอดชีวิตนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอฝากไว้เดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ